สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ้อในทักษะภาษาไทยค่ะ กิจกรรมกระจายคำ เด็กๆได้เรียนรู้คำผสมสระต่างๆมาแล้วใช่ไหมคะ มีทั้งสระเสียงสั้น สระเสียงยาว และคำผสมสระที่มีวรรณยุกต์ต่างๆใช่ไหมคะวันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การกระจายคำค่ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าการกระจายคำคืออะไรคะ ถ้ายังไม่ทราบก่อนอื่นเราไปเรียนรู้ความหมายกันก่อนนะคะ ว่าการกระจายคำคืออะไร การกระจายคำคือการแยกส่วนประกอบของคำออกเป็นส่วนๆ ซึ่งคำทุกคำจะประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ คำบางคำอาจจะมีตัวสะกดก็ได้นะคะเด็กๆ แต่วันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การกระจายคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ซึ่งเป็นคำต่างๆที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามคุณครูมาเลยค่ะ
เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ คำแรกมาแล้วค่ะ คำว่าจ๋า คำว่าจ๋า เราจะกระจายคำได้ว่า เด็กๆดูในตารางนะคะ ตารางช่องแรกคือ พยัญชนะ ช่องต่อไปคือ สระ และช่องสุดท้ายคือ วรรณยุกต์ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำว่าจ๋า เราจะกระจายคำได้ว่าอย่างไร จ๋า มีพยัญชนะคือ จอจาน ประสมด้วยสระอะไรคะ สระอา เก่งมากๆค่ะ จอจาน ประสมสระอา มีวรรณยุกต์ไหมคะเด็กๆ มีวรรณยุกต์คือ จัตวานั่นเอง เยี่ยมยอดเลยค่ะ อ่านได้ว่า จอ อา จา จา จัตวา จ๋า สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่านว่าแม่ เรามากระจายคำคำว่าแม่กันเลยค่ะ คำว่าแม่มีพยัญชนะคือ มอม้า มอม้าประสมสระอะไรคะลูก สระแอ ใช่แล้ว มอม้าประสมสระแอ มีวรรณยุกต์ไหมคะ มีไหมคะ มี วรรณยุกต์คือ วรรณยุกต์เอกนั่นเอง มอม้าประสมสระแอ มีวรรณยุกต์เอก อ่านว่า มอ แอ แม่ แม่ เอก แม่ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าการกระจายคำนั้นทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ โอ้โห คำนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า โค ใช่แล้วค่ะ โคกระจายคำได้ว่า มีพยัญชนะคือตัว คอควาย ประสมด้วยสระอะไรคะ สระโอ คอควายประสมสระโอ มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีวรรณยุกต์ คอควายประสมสระโอ อ่านว่า คอโอ โค เก่งมากๆเลยค่ะ คำสุดท้าย คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อ่านว่า บัว คำว่าบัวกระจายคำได้ว่า มีพยัญชนะคือตัว ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ประสมด้วยสระ สระอะไรนะ ตัวนี้เราเคยเรียนกันมาแล้ว สระอัว มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีวรรณยุกต์ บอใบไม้ประสมสระอัว อ่านว่า บออัว บัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ พอจะเข้าใจการกระจายคำแล้วใช่ไหมคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจการกระจายคำแล้วใช่ไหมคะครูอ้อยังมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเข้าใจการกระจายคำหรือไม่ โดยเกมของคุณครูมีชื่อว่า กระจายให้ถูก คุณครูจะมีคำมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตว่าระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองข้อใดกระจายคำได้ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องสังเกตคำนะคะ ว่าคำนั้นมีพยัญชนะต้นคืออะไร ประสมสระอะไร จะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วจับหู จับหัว จับจมูก จับกันถูกทุกคนใช่ไหมคะ ถ้าจับกันถูกแสดงว่ามีสมาธิพร้อมที่จะไปเล่นเกมแล้วค่ะ ถ้างั้นเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เรามาดูคำแรกนะคะเด็กๆ คำว่าอะไรคะ เด็กๆสะกดได้ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ คำว่าหู เด็กๆต้องสังเกตนะคะ ระหว่างข้อหนึ่งหรือข้อสองที่กระจายคำคำว่าหูได้ถูกต้อง สังเกตดีๆนะคะ ใช่ค่ะ ข้อหนึ่งนั่นเอง กระจายคำของคำว่าหูได้ถูกต้อง หูมีพยัญชนะต้นคือ หอหีบ ประสมกับสระอู อ่านว่า หูค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำว่า ปีค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ คำว่าปี จะกระจายคำได้แบบไหน สังเกตดูดีๆนะคะเด็กๆ ใช่ค่ะ คำว่าปี กระจายคำที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ปี พยัญชนะต้นคือ ปอปา ประสมกับสระอี มีเสียงวรรณยุกต์เอก อ่านว่า ปออี ปี ปีเอก ปีค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ คำว่า รั้ว รออัว รัว รัว โท รั้ว เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าคำว่ารั้วจะกระจายคำได้แบบไหนเอ่ย ดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ กระจายคำได้แบบข้อสองนั่นเองค่ะ รอ อัว รัว รัว โท รั้ว สระอัวจะต้องมีวอแหวนด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมกันนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ไข่ ขอ ไอ ไข ไข เอก ไข่ เอ คำว่าไข่จะกระจายคำได้แบบใดนะ จะแบบข้อที่หนึ่งหรือแบบข้อที่สองกันนะเด็กๆ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ จะกระจายคำได้แบบข้อที่หนึ่งนั่นเอง ไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ คำว่า น้ำ น้ำ จะกระจายคำได้อย่างไรนะ จะเหมือนข้อที่หนึ่งหรือจะกระจายคำได้เหมือนข้อที่สองคะเด็กๆ ลองสังเกตดูนะคะ ใช่เลยค่ะ น้ำจะกระจายคำได้แบบข้อที่สองค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าน้ำคือ นอหนู ประสมกับสระอำ แล้วก็มีวรรณยุกต์ด้วย นั่นก็คือ วรรณยุกต์โทนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เด็กๆเลือกคำตอบกันถูกหมดเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ แต่ก่อนจากกันคุณครูขอฝากให้เด็กๆ ฝึกทบทวนการกระจายคำที่เราได้เรียนรู้กันมาแล้วในวันนี้นะคะ และเด็กๆ ฝึกทบทวนการอ่านคำผสมสระต่างๆ ในแบบฝึกอ่านของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย